เหมือนว่าทุกอย่างมันจะจมอยู่ใต้น้ำหมดแล้วใช่ไหมฮะ ทุกอย่างเลย บนเกาะฝั่งนู้นน่ะ มีคนรอดอยู่เยอะไหมฮะ
มีเยอะอยู่นะ แต่ว่าพวกนั้นไม่ใช่คนอีกต่อไป พวกเขาเปลี่ยนเป็น สัตว์ป่า
แล้วมันมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงอะฮะ
ตอนที่แผ่นดินไหวครั้งใหญ่สงบลง คนที่รอดอยู่ต่างก็มารวมตัวกัน ในตอนแรกๆ ห้างกับภัตตาคารที่ยังอยู่ จะมีการแจกอาหารและข้าวของฟรีให้กับทุกๆคน ฉันจำได้ว่า ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉิน ก็ได้รับการรักษาทุกๆคน แต่หลังจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ตามมาอีกหนบ้านเรือนที่เหลืออยู่ ก็ถูกทำลายเกือบหมด ไม่นานนัก เราก็รู้ว่า จะไม่มีการได้รับความช่วยเหลือใดๆอีก หลังจากนั้น ทุกคนจึงเริ่มออกปล้น และทำลายสถานที่ต่างๆ ความรุนแรงเริ่มแผ่ไปทั่วทั้งเมือง ไม่นานร่างของผู้ที่ถูกทำร้ายและศพก็เกลื่อนไปทั่วทั้งเมือง ความหายนะเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว น่ากลัวมาก
เมื่อหลายปีก่อน แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ได้ทำลายมานากัว
Managua, Nicaragua, was jolted awake by a devastating earthquake.
เมืองหลวงของประเทศนิคารากัว เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนี้หากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นที่ญี่ปุ่น เหตุการณ์เช่นนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นเหมือนกัน
ฉันกับเพื่อนๆหนีไปที่ภูเขา แล้วพวกเราก็ซ่อนตัวอยู่ในที่รกร้าง ที่ห้องใต้ดิน พวกเราโชคดีที่พบเสบียงที่กักตุนไว้ แต่แล้ว ก็มีพวกที่ออกบุกปล้น บุกเข้ามาหาเรา
ไปไหน เฮ้ยหยุดหยุดไม่หยุดฉันยิงจริงๆนะ เฮ้ย
ฉันหนีมาได้จากพวกนั้นอย่างหวุดหวิด ฉันสับสน และเดินไปเรื่อยๆจนฉันมาเจอเรือ จากนั้นฉันก็เลยข้ามมาที่นี่ มันก็เป็นแบบนี้แหละ
ถึงแม้ว่าคนบนเกาะนั้นจะเป็นบ้ากันไปหมด ถึงจะเป็นแบบนั้น ผมก็จะไปครับ
ที่ผ่านมาเธออาจจะลำบาก อาจจะต้องอยู่คนเดียว และแย่ที่ต้องประสบกับเรื่องแบบนี้ เธอไม่ได้เจอใครเลย จนเจอฉัน เมื่อเร็วๆนี้ ฉันอยากให้คิดว่า นี่อาจจะเป็นโชคดีของเธอแล้วก็ได้
เออจริงสิ เมื่อวันก่อนน่ะ ผมเพิ่งเจอเครื่องบินด้วยนะ
ฮะ
คุณล่ะ คุณเห็นไหม เครื่องบินนะฮะ จริงๆนะฮะ แถมมันยังบินต่ำอีกด้วย ผม ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันมาจากไหนอะแต่คิดว่ามันจะต้องมาเพื่อช่วยพวกเราแน่ๆ ผมทำสัญลักษณ์ข้อความขอความช่วยเหลือด้วยก้อนหินไว้บนเขาอะครับ พวกเขาต้องมองเห็นแน่ๆ
จริงเหรอ
ครับ ผมมั่นใจฮะ ว่าเครื่องบินต้องกลับมาช่วยพวกเราแน่ๆ พนันด้วยกาแฟก็ได้นะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณพระเป็นเจ้า
ชายหนุ่มมองหญิงสาวที่กำลังร้องไห้ พร้อมๆกับคิดในใจว่า เขาจะต้องปกป้องเธอ ตอนนี้เรามาพิจารณาข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่กัน เมื่อเร็วๆนี้มีรายงานว่าทุกประเทศทั่วโลกเริ่มที่จะรับผลกระทบจากการที่มีคลื่นความเย็นที่ผิดปกติ ข้อมูลเรื่องนี้อ้างอิงมาจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ภาคใต้ของสหรัฐเองปกติจะอยู่กับฤดูร้อนตลอดเวลา อย่างไรก็ตามในปีนี้มีรายงานการมีหิมะตกครั้งแรกในรัฐฟลอริดา ในนิวยอร์กมีผู้เสียชีวิตจากการทำงานผิดปกติของฮีเตอร์ สาเหตุมาจากเกิดความหนาวเย็นที่ผิดปกติ ส่วนรัฐมินนิโซตาและเพนซิลเวเนียเองก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน ขณะเดียวกันในญี่ปุ่น ความรุนแรงของคลื่นความเย็นนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นในทุกๆปี มีรายงานความเสียหายเข้ามาไม่ขาดระยะ และเมื่อ สองถึงสาม ปีมานี้ มีการเพิ่มปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้อุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งรู้จักกันดีในชื่อภาวะเรือนกระจก และปรากฏการณ์นี้เป็นสาเหตุนำไปสู่การละลายของธารน้ำแข็งทั้งขั้วโลกเหนือและใต้ ทำให้เมืองใหญ่ทั่วทั้งโลกกำลังจะจมลงสู่ใต้น้ำ อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าอุณหภูมิของชั้นบรรยากาศดูเหมือนว่าจะลดต่ำลง ทฤษฎีที่น่าเชื่อถือในปัจจุบันคือในชั้นบรรยากาศมีอนุภาคขนาดเล็กจากท่อไอเสียปกคลุมอยู่ทั่วไปทำให้อุณหภูมิลดลง ปีเตอร์ไคเซอร์ผู้แต่งลีฮูจูดีคาซีหรือการกลับมาของธารน้ำแข็ง เชื่อว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนั้น คือสิ่งที่จะนำไปสู่ยุคน้ำแข็งใหม่ เขายังแสดงถึงสนามแม่เหล็กทั้งโลกที่อ่อนกำลังลง ซึ่งเป็นสิ่งที่สนับสนุนทฤษฎีของเขา ถ้าขั้วโลกเคลื่อนลงต่ำกว่าระดับน้ำ แผ่นดินไหวจะทำให้เปลือกโลกแตกออก และแมกมาจะทะลักออกมา น้ำทะเลจะเดือด และสึนามิขนาดยักษ์รวมถึงก่อให้เกิดการระเบิดของภูเขาไฟทั้งหมดในโลก จะเป็นไปตามที่คาดการไว้ อย่างไรก็ตาม ภัยพิบัติที่กลุ่มเด็กชายประสบนั้น จะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงที่ขั้วโลกเหนือหรือไม่ ก็ไม่อาจทราบได้ ด้วยความที่แอบปลื้มเล็กๆตอนเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังทำให้ชายหนุ่มลืมบอกสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งกับอากิโกะ นั่นก็คือ เรื่องที่ตัวเขาเอง ต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่ถูกหนูทำร้าย ฉะนั้นตั้งแต่ตอนนั้นมา เมื่อต้องกำจัดเศษอาหาร เขาต้องยากลำบากในการฝังมันไว้ในหลุมที่ลึกมากๆ หรือไม่ก็เอาไปทิ้งในทะเล ถ้าไม่ทำเช่นนั้น
หา หนูนี่
หนูและแมลงสาบก็จะมาจัดการกับสิ่งที่เหลือ
ดีเลย พวกหนูก็คงหิวเหมือนกัน
หญิงสาวไม่รู้ว่าการกระทำเช่นนั้นของเธอ จะนำพาความยุ่งยากมากมายตามมา
พอดีเลยนะ ซาโทรุใส่ได้ เสื้อตัวเก่าของฉันน่ะ ถึงแม้จะเก่า แต่ก็ยังดีกว่าใส่ตัวที่เป็นรูแบบนี้นะ แล้วอันนี้ก็คงไม่ต้องใช้แล้วด้วย
อ่ะเดี๋ยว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 ก่อนครับ จะทิ้งไปแบบนั้นไม่ได้นะฮะ เราอาจจะยังใช้ประโยชน์จากมันก็ได้ ไม่ต้องสงสัยเลยอะเก็บไว้ก่อนนะครับ ขณะที่ต้องอาศัยอยู่บนเกาะที่ยากลำบากแร้นแค้น ชายหนุ่มกลายเป็นคนที่ใช้ข้าวของทุกอย่างอย่างมีคุณค่าและระมัดระวัง ขณะเดียวกันสิ่งที่หญิงสาวปฏิบัตินั้น เหมือนกับว่าเธอได้รับการเลี้ยงดูอย่างตามใจจากบ้านที่มีฐานะ สงสัยต่อจากนี้ เราถ้าจะลำบากแล้วฮะ แบบนี้เราคงจะพึ่งอะไรเธอไม่ได้ มันไม่ใช่เอาแต่ใช้สิ่งของที่เธอเอามา เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แต่ละวันยิ่งหนาวขึ้น หนาวขึ้น แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง กลายเป็นว่าไม่ใช่ชายหนุ่มจะหาอาหารคือจับปลาไม่ได้เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงยังหาน้ำดื่มได้อย่างยากลำบากด้วย เมื่ออากาศเย็นจัด ปลาในแม่น้ำก็ไม่ค่อยจะเคลื่อนไหวเช่นกัน ทำให้ชายหนุ่มไม่สามารถจับปลาด้วยเครื่องดักปลาของเขาได้ วันนั้นเขาหาเหยื่อไม่ได้เลย ชายหนุ่มเริ่มเป็นกังวล อยู่กันสองคนแบบนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เขาจะปกป้องเพื่อนร่วมชายคาของเขาไม่ได้ เพราะลำพังตัวเขาเอง ก็ยังแทบเอาตัวไม่รอดเลย ชายหนุ่มนั่งมองเพื่อนร่วมชายคาที่แสนน่ารักของเขา ที่ดูจะไม่มีความกังวลเอาเสียเลย เธอเตรียมอาหารขณะที่เขาพบว่าตัวเองเริ่มจะหงุดหงิดขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นว่าเวลาแห่งความสุขที่เขาได้กินข้าวร่วมกับหญิงสาวที่เคยมีนั้น มันแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงในคราวนี้
นี่เป็นอะไรไปน่ะ ดูเครียดจังเลย
อ๋อเปล่าฮะ ไม่มีอะไร
ยังเช้าอยู่เลย จะออกไปไหนเหรอ ทานอะไรหรือยัง
อาหารเหรอ ไม่ฮะ ผมผมไม่กินแล้วอะไรแบบนั้นเป็นเรื่องที่ผมอ่านเจอในหนังสือมันมีบอกไว้ว่าคนญี่ปุ่นน่ะจริงๆแล้วเขากินข้าวกันแค่วันละสองมื้อเองฮะสมัยสมัยเอโดะเขากินกันแค่วันละสองมื้อสองมื้อเท่านั้นฮะ ฮะ ฮะ โอ้ย โอ้ย มัน มัน โอ้ย มันมันมัน มันเป็นอีกแล้วเหรอ แม้จะพยายามดิ้นรนยังไงก็ตาม ชายหนุ่มก็ยังมีอาการเรื้อรังของพิษไข้ที่ถูกหนูกัดอยู่ อี บัดซบเอ้ย ถ้าฉันล้มลงเธอก็ไม่ควรตามฉันมา ชายหนุ่มคิดขณะพยายามดิ้นรนต่อไป ชายหนุ่มรีบร้อนออกไปโดยไม่ได้กินข้าวเช้าและมื้อเที่ยงเขาก็ไม่ได้กลับมาทำให้หญิงสาวที่รออยู่ เริ่มไม่สบายใจ
ซาโทรุ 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 เธออยู่ไหน ซาโทรุ ซาโทรุ นี่นี่ฉันจะไปหาเขาได้ที่ไหนนะ ซาโทรุ ซาโทรุ เกิดอะไรขึ้นซาโทรุ ทำใจดีๆไว้
ฮะ ฮะ โอ้ย
ตัวร้อนนี่ร้อนมากๆเลย
ฮะ
นี่มีไข้นี่นะ
หญิงสาวพอจะมียาติดตัวมาด้วย
แย่แล้ว จะใช้ยาแบบไหนดีนะ ฉัน ฉันจะทำไงดี
อย่างไรก็ตามเธอไม่สามารถรู้ได้ว่า ควรจะให้หรือใช้ยาตัวไหนกับชายหนุ่มดี
เข้มแข็งไว้นะ อดทนไว้ซาโทรุ ซาโทรุ เธอเป็นอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย
หนู
หนูเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ผมถูกหนูกัด ด้วยอาการป่วยและเหนื่อยหอบแต่ชายหนุ่มก็ยังสามารถบอกถึงอาการของเขาได้ เธอจึงเริ่มตรวจดูยาต่างๆที่เธอมี ว่าพอจะมียาตัวไหนที่ใช้ได้บ้าง
Septicemia Pneumonia พวกนี้มันจะใช้ได้ไหมนะ ก็น่าจะนะ
มันคือตัวยาเพนิซิลลิน รู้จักกันดีในสรรพคุณของยาปฏิชีวนะที่ช่วยบรรเทาอาการที่เกิดจากโรคติดเชื้อต่างๆครอบคลุมการรักษาในวงกว้าง สามารถรักษาได้หลายโรค การใช้ยาตัวนี้มีผลที่น่าแปลกใจเมื่อใช้กับผู้ที่ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม เนื่องจากผู้คนเหล่านี้โดยปกติไม่ค่อยได้สัมผัสกับยา ดังนั้นผลของยาที่ใช้ในการรักษาจึงเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และในตอนนี้จากสิ่งที่ทำทุกวัน ร่างกายของชายหนุ่มมีลักษณะเกือบจะเหมือนกับพวกที่ใช้ชีวิตในสมัยก่อน นี่ทำให้เป็นโชคดีอย่างมากสำหรับตัวเขา
ฮะ ซาโทรุ ไข้ขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย หัวใจเต้นแรงเลย อุตส่าห์นึกว่าไข้จะลดลงบ้างแล้วนะ น่าเป็นห่วงจัง หวังว่าตอนเช้า เธอคงจะดีขึ้นบ้างนะ
หญิงสาวไม่ได้สังเกตว่า เธอได้ชักนำพวกหนูเข้ามา หนูที่ทำให้ชายหนุ่มต้องเจ็บป่วย และตอนนี้พวกมันเริ่มเข้ามาอาศัยอยู่ใกล้ๆที่ที่พวกเขาอยู่
อ้าปากสิจ๊ะ
เออไม่เป็นไรครับ ผมผมพอกินเองได้ฮะ
แบบนั้นจะไม่ดีนะสิ นี่ฉันกำลังทำตามที่เธอเคยบอกนะ ถ้าเธอเกิดป่วยขึ้นมา ทุกอย่างมันจะแย่ลงไปอีกนะ แต่ค่อยยังชั่ว ตอนนี้ไข้เธอก็ลงลงบ้างแล้ว เมื่อวานฉันเครียดจริงๆนะ
เออยังไงก็ขอบคุณที่ช่วยผมไว้นะครับ เออแล้วเมื่อวานน่ะ คุณแบกผมมาจนถึงที่นี่เลยเหรอ
แค่นั้นหนักไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ เราก็มีกันแค่สองคนไม่ใช่เหรอ
เออ
เราก็ต้องช่วยกันสิ
ฮะฮะเอ๊ะดูไปเนี่ย มันก็เหมือนกับคู่ที่เขาแต่งงานกันใหม่ๆเลยแฮะ ระหว่างเธอคนนั้นกับเธอคนนี้ ใครจะน่ารักกว่ากันนะ ใครนะ <laughs> เหมือนฉันนอกใจเลยแฮะ
ฉันจะออกไปหาน้ำไว้ดื่มนะ
อ่ะอ่ะอ๋อฮะฮะชายหนุ่มเองอยากจะนอนเหมือนคนป่วยแบบนี้ให้นานขึ้นอีกสักหน่อย เฮ้ย งี่เง่าน่า ฉันต้องเป็นคนปกป้องเธอสิ นี่มาทำตัวเป็นคนหล่อแหละแบบนี้ได้ไงเนี่ย เอาละ งั้นเราจะมามัวขี้เกียจไม่ได้ ต้องหาอะไรทำ เฮ้ย